สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผมภูมิภูเบศร อัศวธนวัฒน์เชียงใหม่ฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า Spirit of Local ขอเชิญนักทำหนังอิสระนักเรียนนักศึกษา ร่วมส่งผลงานภาพยนตร์สั้นและภาพยนตร์สารคดีที่พูดถึงจิตวิญญาณท้องถิ่นเข้าร่วมคัดเลือกเพื่อจัดฉายและประกวดในเทศกาลเชียงใหม่ฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า Spirit of Local ชิงรางวัล Spirit of Local Best Film Best Doc Film ดับเบิลยู ที เอฟ สองพันยี่สิบห้า เปิดรับผลงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดการประกวด ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทสต์ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับ จบข่าว ผมภูมิภูเบศร อัศวธนวัฒน์ต้องขอลาไปก่อน ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ได้ทางสถานีเด็ก kidstation ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม สำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ